กลุ่มหมายเลข สี่เก้าเก้า เก้าเก้าสี่ นะคะ เป็นเลขที่เด่นด้านของความเฉลียวฉลาดแบบลึกล้ำค่ะ ความคิดมักล้ำหน้าจากปกติไปหลายสเต็ป เสาะแสวงหาความรู้อยู่เสมอ เวลาที่อยากรู้อะไรนะคะ ก็มักจะลงลึกในเรื่องนั้นๆ คิดอะไรเข้าใจอะไรที่ยากๆและซับซ้อนได้ดี มีองค์ความรู้มาก สนใจทุกศาสตร์ทุกแขนงวิชานะคะ เป็นคนที่ไม่อคติไม่เชื่อเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักเปลี่ยนมุมมองและก็ทัศนคติความคิดไปในทิศทางที่ดีได้เสมอ เรียนรู้ได้ทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ โหราศาสตร์ไสยศาสตร์ ปรัชญาศาสนา เป็นคนหัวโบราณและก็คนทันสมัยในคนคนเดียวกันค่ะ หมายเลขนี้เป็นคนน้ำนิ่งไหลลึก บางทีก็นิ่งเหมือนทะเลสาบ แต่ภายใต้ความนิ่งก็มีคลื่นใต้น้ำเป็นมวลขนาดใหญ่ มีความแอบกบฏอยู่ลึกๆค่ะ ที่ชอบขัดต่อกลุ่มมีอิทธิพล เป็นคนที่เชื่อในตนเองสูง ไม่ค่อยยึดติดยึดมั่นในลาภยศสรรเสริญ บางคนมีความรู้ระดับครูระดับผู้นำนะคะ แต่ก็มักจะไม่ค่อยสนใจ สิ่งที่สนใจก็คือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แบบที่ไม่ได้มุ่งหวังว่าต้องเป็นใครหรือว่าเรียนรู้ไปทำไม เลขนี้มีสติปัญญาที่สูงค่ะ บางคนก็รู้ลึกรู้ละเอียดมากกว่าตำราค่ะ หมายเลขนี้มักหาครูบาอาจารย์ได้ยากนะคะ เพราะว่าเขาสะสมความรู้มาหลายด้าน จึงมักจะมีความนึกค้านต่อครูที่ชำนาญเพียงด้านใดด้านหนึ่ง เขาจะดูเหมือนฟังแต่ว่าจะไม่เชื่อในทันทีจนกว่าจะพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง ดังนั้นนะคะ ใครที่จะมาเป็นครูหมายเลขนี้นะคะ อาจต้องมีความรู้หลายด้านประสบการณ์เยอะพอสมควร ต้องมีทั้งทฤษฎีได้และก็ปฏิบัติได้ และก็อาจต้องเป็นคนที่ประเสริฐมากพอด้วยนะคะ คนเลขนี้จึงจะให้ความเคารพจริงๆ ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้หายากค่ะ ดังนั้นคนหมายเลขนี้นะคะ ก็เหมาะกับการที่เรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นครูพักลักจำจะเหมาะกว่า เพราะไม่งั้นนะคะ ก็อาจจะถูกมองได้ว่าเป็นศิษย์ล้างครู เพราะว่าความคิดของเขาจะล้ำหน้าไปหลายสเต็ปเสมอนะคะ เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่เกินครู แล้วก็จนดูไม่เคารพครูได้ค่ะคนหมายเลขนี้นะคะ มักชาร์จพลังด้วยการอยู่นิ่งๆกับตัวเองค่ะ จึงเป็นคนที่บางทีก็ดูเหมือนมามาหายหายมาสนุกกับโลกแป๊บๆก็หายเข้าไปในกลีบเมฆตัดขาดโลกอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีก็มักเหมือนมีอะไรปิดซ่อน เก็บงำคิดคนเดียว หาคำตอบอะไรบางอย่างอยู่เสมอ จนบางทีคนอื่นก็มองว่าดูเป็นคนที่เย็นชาไร้หัวใจไร้อารมณ์ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่เขาสงสัยใคร่รู้ หมายเลขนี้นะคะ ถ้าทำปฏิบัติสมาธิภาวนามักจะมีเซนส์รับรู้ มีญาณหยั่งรู้พิเศษได้ค่ะ มักรับรู้ในสิ่งที่ลึกลับลี้ลับนะคะ สัมผัสอะไรที่เหลือเชื่อ เช่นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอ่านใจคนได้ บางคนก็สามารถสื่อสารกับสิ่งลึกลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะ แล้วก็มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยบอกคอยเตือนทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ค่ะ หรือถ้าคนเลขนี้ไม่ได้ฝักใฝ่ในทางเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ การทำสมาธิก็ช่วยทำให้สามารถเรียนรู้อะไรที่ยากๆได้ วิเคราะห์อะไรได้แตกฉานขึ้นนะคะ สามารถเรียนรู้ความรู้ในระดับสูงๆได้ค่ะ